สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Nat say อีกแล้วนะคะ สบายดีกันไหมคะ คิดถึง Nat say กันบ้างหรือเปล่า ถ้าคิดถึงกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Nat say ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ Nat say จะมาคุยถึงเรื่อง 4 ขั้นตอนโปรแกรมจิตผลิตเงิน เป็นยังไงคะ 4 ขั้นตอนไปฟังกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ตื่นนอนตอนเช้า เราต้องทำอะไรกันบ้างคะ เราเคยแจ้งกันไว้แล้ว โปรแกรมจิตไงคะจำกันได้ไหมที่เราเคยคุยกันว่าตื่นนอนตอนเช้า ขอเวลาแค่2 นาทีจะต้องโปรแกรมจิต หลังตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนตอนเช้าโปรแกรมจิตเลยค่ะ ผลิตความคิดใหม่ๆ โปรแกรมสิ่งใหม่ๆเข้ามาในหัวสมองเรา อย่านำความคิดลบ อย่านำความคิดเมื่อวาน อย่านำความคิดในอดีตเข้ามาในหัวสมองเรา ทุกวันตื่นนอนตอนเช้า เราต้องคิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่ทุกครั้ง นี่คือโปรแกรมจิตขั้นแรก 2 ค่ะ โฟกัสแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวเองเท่านั้นนะคะ เลือกที่จะไปโฟกัสของเรื่องตัวเองเท่านั้นค่ะ เรื่องอื่นที่สิ่งแวดล้อมภายนอกที่มันเป็นปัญหาลบๆ ที่มันเป็นอะไรที่ฟังแล้ว เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ไม่สบายใจ ไม่สบายอะไรเลย ไม่ต้องไปฟังเลยค่ะ ไม่ต้องไปรับรู้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ โฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง และพูดกับตัวเองเสมอ คิดกับตัวเองเสมอว่า ฉันคิดแต่ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวเองเท่านั้น สมองของคนเรานะคะ มีการจัดระเบียบ มีการคัดกรองความสนใจของสมอง อะไรที่เราตั้งใจสนใจในสิ่งนั้นๆ สังเกตดูไหมคะ เรามักจะเจอ มันมักจะดึงดูดเข้ามาโดยอัตโนมัติ ลองสังเกตดูนะคะ สมมุติว่าคุณขับรถบนท้องถนน แล้วใจคุณเนี่ยอยากได้รถเบนซ์คันหนึ่งสีแดงเนี่ย คุณขับรถไปสักระยะหนึ่ง คุณก็จะเห็นรถเบนซ์สีแดงมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ คือการดึงดูดสิ่งที่สมองได้สนใจ ระบบสมองได้มีการคัดกรองแล้ว สิ่งที่คุณสนใจมันก็จะดึงดูดโน้มน้าวในสิ่งที่คุณสนใจนั้นๆ เข้ามาให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่แหละค่ะ สมองของคุณได้โฟกัสในสิ่งนั้นๆ และคุณก็จะได้สิ่งนั้น 3 ค่ะ ทางด้านอารมณ์นะคะ อารมณ์สำคัญค่ะ คุณจะต้องมีความสุข แล้วก็มีอารมณ์ดี สังเกตไหมคะ ถ้าวันไหนคุณอารมณ์ดีและมีความสุขตั้งแต่เช้า คุณทำงานได้ราบรื่น ทุกอย่าง happy ลงตัวไปหมดนะคะ ปิด job ได้งามๆเลย แต่ถ้าวันไหนคุณเครียด อารมณ์ไม่ดี เฮ้ย แต่เช้าแบบนี้ คุณก็จะ fail แบบนี้ทั้งวัน ไม่ดีค่ะ เราต้องปรับใหม่นะคะ คุณจะต้องมีอารมณ์ดีและมีความสุขในทุกวันและทุกเช้าค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ คุณจะต้องปรับภายในและภายนอกไปพร้อมๆกัน จูนอารมณ์ จูนความคิด จูนสิ่งที่มันอยู่ในภายในตัวคุณ เพื่อที่จะแสดงออกมาภายนอก ด้วยแววตาคำพูด สีหน้า ท่าทาง แค่นี้ค่ะ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขในการผลิตเงินได้ค่ะ